จุดแข็งของตรงนี้คือมันมีต้นไม้ใหญ่ที่ให้ความร่มรื่นเกือบตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็พื้นที่ส่วนด้านหลังเนี่ยจริงๆเราขอบเขตที่เราจะออกแบบเนี่ยไปถึงสุด บ้านสังกะสีด้านหลังเลยนะคะ ข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่ มันค่อนข้างมีความสงบนิดนึง เพราะว่าถนนเนี้ยมันเป็นทางตันเนาะ มันไม่ได้มีรถ
พอตกประมาณ6 โมงก็ทางนู้น สาวๆแดน มากันตึม
จริงๆมันเป็นการรวมของหลาย ๆ ทีมมารวมกันนะครับแล้ว lead โดยทีมปั้นเมืองนะครับที่ ทำโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่เริ่มนะครับแล้วก็ ทาง We!Park ที่อยากจะสนับสนุนให้เกิดพื้นที่สีเขียวในพื้นที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ เผอิญทาง art4d นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอย่าง SCG D'COR เนี่ยก็ให้โอกาสนะครับทาง VaSLab แล้วก็ทาง Hypothesis เนี่ยเข้ามาร่วมทีมนะครับเข้ามาจอยกัน
เท่าที่ทราบมาก็คือชุมชนโชฎึกเป็นชุมชนเก่าใช่ไหมคะ แล้วก็พอมาเห็นพื้นที่จริงเนี่ยก็คือมีความร่มรื่น แต่ว่ามีบางส่วนที่แบบไม่ค่อยสะดวกมาก เราน่าจะปรับปรุงพื้นที่ให้มันเข้ากับคนในชุมชน คนแก่ทั้งเด็กให้เขามาใช้พื้นที่ร่วมกันได้มากขึ้นมากกว่านี้
ลองดูนะบีก็ดีครับโอเค3คน ผ่านมาก็ดู tackle ปัญหาไม่ค่อยเหมือนกันน่าสนใจ
ไอเดียของปอนนะครับน่าสนใจเนอะ ไอเดียที่แบบว่ามันเป็นกระบะปลูกต้นไม้หรือปลูกผัก แล้วให้คนในชุมชนมาปลูกแล้วก็มีอาจจะติดชื่อติดแท็กเพื่อให้เขามาดูแลมาช่วยกันดูแล